เพียงพยักหน้าเล็กน้อย แต่ไม่ยอมมองหน้าเธอ สายตาเขาเหม่อมองไปที่ผนังราวกับไม่ได้ยิน เพื่อนสนิทของขวัญชื่อแก้ว เห็นอาการของเธอและเริ่มเป็นห่วง แก้วจึงเล่าให้ขวัญฟังถึงหมอผีคนหนึ่งชื่อหมอคำลา หมอผีจากภาคอีสานที่ขึ้นชื่อเรื่องการผูกดวงคนรัก ว่ากันว่าหมอคนนี้มีวิชามนต์ดำที่ใช้สายสิญจน์เป็นสื่อกลาง ในการรั้งจิตรั้งใจของคน ให้ผูกพันไม่หนีจาก ขวัญลังเล เธอไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มาก่อน แต่ใจของคนที่กำลังกลัวว่าจะถูกทิ้งนั้น พร้อมจะยึดเหนี่ยวทุกอย่างที่พอมีหวัง เธอตัดสินใจขอที่อยู่จากแก้ว แล้วเดินทางไปยังบ้านหมอคำล่าในเย็นวันหนึ่ง โดยไม่บอกใคร บ้านหมอคำล่าอยู่ชานเมือง เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ รายล้อมด้วยต้นไม้รกครึ้ม และกลิ่นธูปจางๆลอยมาแต่ไกล ขวัญรู้สึกเสียวสันหลังอย่างไม่มีเหตุผล ตั้งแต่ย่างเท้าเข้าไปในรูบ้าน มาเริ่มความรักสินะ เสียงแหบแห้งของชายชราร่างเล็กในชุดขาวสะอาดดังขึ้น โดยไม่ต้องให้เธอพูดอะไร หมอคำล่านั่งอยู่กลาง